แต่ผมไม่เครียด ผมมีงานอดิเรกอยู่สองสามอย่างเท่านั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกแต่ผมก็แปลกใจเอองานอดิเรกผมนี่ทำไปทำมาเดี๋ยวก็วกกลับมาเรื่องการเมืองได้ ผมพูดถึงพรรคการเมือง ที่พยายามดูดสส ด้วยอำนาจเงินอำนาจรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมดูบอลอังกฤษครับ ระวังนะครับศูนย์หน้าฟอร์มดีๆค่าตัวแพงที่สุด ย้ายสโมสรไปแล้วมันยิงไม่ได้สักประตูครับ ผมฟังเพลง บังเอิญไปอยู่เมืองนอกเด็กๆผมก็ฟังเพลงสากลทุกวันนี้ผมกลับมาสะสมแผ่นเสียง ผมเพิ่งซื้อแผ่นเสียง Taylor Swift แผ่นล่าสุด อาทิตย์ที่แล้ว Taylor Swift มีคำคมเสมอครับ Taylor Swift บอกว่า แก้วที่แตก จะมีความคมมากขึ้น ฉะนั้นใครที่กำลังจะมาทุบประชาธิปัตย์ เหมือนกำลังทุบแก้วให้แตก ผมจะบอกว่าทุบเสร็จผมจะเอาความคมของแก้วที่แตกไปตัดวงจรอุบาทการซื้อเสียงและการคอร์รัปชันในประเทศไทย